สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคน คราวนี้เรามาดูในชีต Price and PEV ต่อนะครับ สมมติว่าผมต้องการดูหุ้น ที่โตเกินกว่า 15% แล้วก็ ย้อนหลังไป มากกว่า 3 ปีขึ้นไปเนี่ยก็คือว่ามีตั้งแต่3 ปี 3 ปีย้อนหลังไปเนี่ยเขาโตกว่า 15% ทั้งหมดเลย ก็ลองกดดูนะครับ เราก็จะได้ หุ้นที่ตามเงื่อนไขที่เราต้องการ พอได้ตามต้องการแล้วเราก็มาดูว่าหุ้นที่เราสนใจเราก็สมมติ เราจะดูบ้านปูอย่างเงี้ยเราก็กด price chart ปุ่ม price chart ตรงนี้ โปรแกรมก็จะกระโดดมาที่ ชีต price chart แล้วก็เอาหุ้น บ้านปูขึ้นมาให้ดูนะครับ เราก็ได้เห็นหุ้นราคาของหุ้น บ้านปูที่ เปลี่ยนแปลงไปนะครับให้เราดูแต่แล้วก็ถ้าจะดู ข้อมูลราคาข้อมูล งบดุลก็ดูที่นี่ได้ แล้วก็ดูที่ว่าเขา เติบโตเกิน 15% อย่างที่ว่าไหม3 ปีเนี่ยเห็นไหมครับ ก็โอเค แล้วก็ เมื่อเราจะกลับไปถ้าเราจะกลับไปที่ Price and PE แล้วก็ยังดูเงื่อนไขเก่านะครับเงื่อนไขที่ว่าโต 15% เงื่อนไขที่เราตั้งไว้แล้วก็ย้อนหลังไป3 ปีเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้นะครับ งั้นเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วเกิดเราสนใจดูพาโต้เราก็จะได้ดูได้แล้วกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้ข้อมูลหุ้นพาโต้ มาดูนะครับ สมมติเรากลับมาดูปตท.เงี้ย แล้วเราเกิดกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มแรกนะครับ โปรแกรมมันจะไม่มีปตท.อยู่ในนี้เห็นไหมครับเพราะมันติดตัวกรองอยู่ มันติดตัวกรองอยู่ แต่ถ้าเรากด ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่2เนี่ย มันจะล้างตัวกรองทั้งหมด แล้วก็ หาปตท.มาให้เราได้เห็นไหมครับ เราจะได้ปตท.มานะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ